คุณเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจนเหนื่อยไปหมด ถ้าคุณพร้อมที่จะปล่อยวางภาระ และค้นพบความเข้มแข็งในการขอความช่วยเหลือ วันนี้เรามีคำตอบให้คุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัวนะคะ นั่นก็คือการที่เรามักจะรู้สึกว่าต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ
โอ้โหแพมฟังแล้วโดนใจผมมากเลยนะครับ เพราะในชีวิตที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความกดดันเนี่ย ผมว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกัน ที่ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ หรือคิดว่าการขอพึ่งคนอื่นคือความอ่อนแอนะ
ใช่เลยค่ะพีท การที่เราพยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเนี่ยอาจกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งและดูดพลังชีวิตของเราไปอย่างมหาศาลเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาปลดปล่อยตัวเองจากภาระอันหนักอึ้งนี้ แล้วเรียนรู้ที่จะกล้าเปิดใจขอความช่วยเหลือกันค่ะ เพราะการพึ่งพิงผู้อื่นในบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะคะ แต่มันคือความเข้มแข็งที่แท้จริง และเป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่เบาขึ้น มีความสุขมากขึ้นค่ะ
อืม เหมือนเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะ แล้วทำไมเราถึงมักแบกทุกอย่างไว้คนเดียวครับแพม
หลักๆ เลยก็มาจากความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับความเข้มแข็งค่ะพีทที่เราคิดว่าการเข้มแข็งคือการพึ่งพาตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร นอกจากนี้ก็มาจากความกลัวการถูกตัดสินค่ะ กังวลว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่ง หรือไม่สามารถจัดการปัญหาได้ค่ะ
จริงครับ บางทีก็กลัวไปก่อนแล้วว่าเขาจะมองเรายังไง แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ยังมีความกลัวกันเป็นภาระค่ะพีทที่เราไม่ต้องการรบกวนผู้อื่น หรือกลัวว่าจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นอกจากนี้ก็มาจากความไม่มั่นใจในตนเองค่ะ ที่เราคิดว่าไม่มีใครอยากช่วยเรา แล้วก็มาจากประสบการณ์ในอดีต ที่เคยขอความช่วยเหลือแล้วถูกปฏิเสธค่ะ และสุดท้ายคือความสมบูรณ์แบบนิยมค่ะพีทที่เราต้องการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ด้วยตัวเองก็เลยไม่ยอมให้ใครเข้ามาช่วยค่ะ
โอ้โห มีหลายสาเหตุเลยนะ แล้วถ้าเรายังแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอยู่เนี่ย จะเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับ
เมื่อเราแบกทุกอย่างไว้คนเดียวมากเกินไปเนี่ยอาจนำไปสู่ความเครียดและภาวะหมดไฟค่ะพีทการแบกรับภาระที่หนักเกินกำลังโดยปราศจากการแบ่งเบาเนี่ยทำให้ร่างกายและจิตใจเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงเลยนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้เลยค่ะ
จริงครับ บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองจะระเบิดแล้วนะ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือ ประสิทธิภาพลดลงค่ะ เมื่อทำงานคนเดียวมากเกินไปอาจเกิดความผิดพลาด ประสิทธิภาพลดลง และงานไม่คืบหน้าเท่าที่ควร นอกจากนี้ยังทำให้เกิดปัญหาสุขภาพกายและใจค่ะ ความเครียดเรื้อรังส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจเลยนะคะ
โอ้โห เหมือนเราทำร้ายตัวเองไปเลยนะ แล้วข้อ สี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินค่ะ การไม่เปิดใจขอความช่วยเหลือ หรือไม่แสดงความเปราะบางทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจ หรือตีตัวออกห่างค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้พลาดโอกาสในการเรียนรู้ค่ะ เมื่อทำทุกอย่างเองก็จะขาดโอกาสในการเรียนรู้จากประสบการณ์หรือมุมมองของผู้อื่นค่ะ และสุดท้ายคือรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนแต่ก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะไม่สามารถแบ่งปันภาระ หรือความรู้สึกกับใครได้ค่ะ
ฟังดูแล้วน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แล้วแก่นแท้ของอย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ถ้ายังมีใครให้ฝากได้เนี่ย มันคืออะไรครับแพม
ปรัชญานี้คือการเปลี่ยนมุมมองต่อการขอความช่วยเหลือค่ะพีท นั่นก็คือการมองว่าการขอความช่วยเหลือคือความเข้มแข็ง เป็นสัญญาณของการรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง นอกจากนี้ก็มองว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราถูกสร้างมาให้พึ่งพาอาศัยกัน การให้โอกาสผู้อื่นได้แสดงน้ำใจ และการแบ่งเบาภาระค่ะ และสุดท้ายคือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การกล้าที่จะเปราะบางและขอความช่วยเหลือ สร้างความไว้ใจและความผูกพันที่จริงใจมากขึ้นค่ะ
อืม เหมือนเป็นการสร้างความผูกพันกับคนรอบข้างด้วยนะ แล้วแพมมีตัวอย่างการกล้าขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆ ให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างในที่ทำงานนะคะ ถ้าเราเดิมเคยรับงานมาล้นมือ ทำงานล่วงเวลาทุกวันเพราะกลัวถูกมองว่าไม่เก่ง ลองปรับเป็น หัวหน้าคะ ตอนนี้ดิฉันมีโปรเจกต์ X และ Y ที่ต้องเร่งส่ง และกำลังจะชนกับงาน A ถ้าเป็นไปได้พอจะมีใครช่วยดูงาน B หรือดิฉันสามารถขอคำแนะนำในการจัดลำดับความสำคัญได้ไหมคะ ผลลัพธ์ ลดความเครียด งานมีคุณภาพมากขึ้น อาจได้เรียนรู้วิธีการจัดการเวลา และหัวหน้าอาจมองเห็นความเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการภาระงานค่ะ
โอ้โห เป็นการขอความช่วยเหลือแบบมืออาชีพเลยนะ แล้วในครอบครัวล่ะครับ
ในครอบครัว ถ้าเราเดิมเคยคุณแม่บ้านแบกภาระงานบ้านทุกอย่าง ดูแลลูกเองทั้งหมด เหนื่อยล้าแต่ไม่กล้าให้สามีหรือลูกๆช่วย ลองปรับเป็น วันนี้แม่รู้สึกเหนื่อยจริง ๆ เลย พอจะช่วยล้างจาน หรืออ่านนิทานให้ลูก หรือช่วยจัดของได้ไหมคะ ผลลัพธ์ คุณแม่ได้พักผ่อน มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ครอบครัวได้มีส่วนร่วมในการดูแลบ้าน และสร้างความผูกพันที่ดีขึ้นค่ะ
จริงครับ บางทีแค่ขอช่วยเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ แล้วกับเพื่อนล่ะครับ
ถ้าเราเดิมเคยมีปัญหาชีวิต หรือเรื่องหนักใจแต่เก็บไว้คนเดียวไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟัง ลองปรับเป็น ตอนนี้ฉันมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อย ไม่รู้จะปรึกษาใครดี เธอพอจะมีเวลาให้ฉันคุยด้วยหน่อยได้ไหม ผลลัพธ์ได้ระบายความรู้สึก ได้รับคำแนะนำหรือกำลังใจ รู้สึกไม่โดดเดี่ยว และกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านน่าจะได้แนวทางในการกล้าขอความช่วยเหลือ เพื่อชีวิตที่เบาขึ้นกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ฟังทุกคน การปลดปล่อยตัวเองจากการแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเนี่ย คือการก้าวเข้าสู่อิสรภาพทางจิตใจที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายกับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ